เราก็มาพบกันในรายการ
ที่ผมฟังกับผมก็นึกว่าลาวแหมรถมอเตอร์ไซค์นั่งไม่ได้
ลงพื้นที่ไปกับสก.Komsanนะครับ ก็อาจจะดูวุ่นวายนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมนะครับ แล้วก็เมื่อเช้า เราก็ไปทำบุญกันมานะครับ ไปทำบุญกันที่วัดฉัตรแก้วนะครับ
ไอ้ที่ผมหนีกลับอะไม่ใช่อะไรหรอกทำงาน
แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมีทำบุญใหญ่ครั้งหนึ่งก็คือมีการมอบลำโพงนะครับลำโพงเครื่องเสียงที่จะใช้ในการประชาสัมพันธ์สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นประชาชนมาทักทายนะและนี่ก็น้องชายนะครับที่ซึ่งตอนนี้ก็เป็นผู้ช่วยสกอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเป็นลำโพงยังไงนะนี่คืออาจารย์ครับอาจารย์ ที่จะคอยดูแลวัดพระกินีนาถนะครับ แล้วก็เป็นไงถูกใจกับเครื่องเสียง
ถูกใจมากถูกใจมาก
ถูกใจมากนะโอเคถ้ายังไงเดี๋ยวมาดูกันที่เครื่องเสียงนะ เครื่องเสียงที่เรามานะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นลำโพงแล้วก็เป็นเครื่องเสียงไปในตัวนะครับ มาดูด้านหลังได้ด้านหลังก็จะเป็น พวก
เล่นซีดีได้เล่นเล่นได้
เสียบ USB ได้ด้วยนะฮะเป็นลำโพงเป็นเสียบไมโครโฟนทุกอย่างอยู่ในนี้หมดนะฮะแล้วเครื่องเสียงก็จะเสียงดังฟังชัดดีนะครับ
เล่นแฟลชใส่แฟลชได้ได้
สามารถใช้ในที่กว้างได้ นะแล้ววันนี้เราก็จะมีการทำบุญกันนะครับก็จะมีพี่น้องประชาชนมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเอาบุญมาฝากทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวเราตอนนี้เราก็รอ พระวันนี้พระจะมาทั้งหมด9รูปนะครับเราจะมา เขาเรียกว่าอะไรนะมา
รับสังฆทานด้วยรับสังฆทาน
สังฆทานด้วยรับสังฆทานด้วย
รับของด้วย
ครับ
มอบของรับสังฆทาน
นะ เดี๋ยวมาดูพี่น้องประชาชนนะที่มา ก็จะมีทั้งทีมงานนะฮะมีทั้งทีมงานแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับ ลืมไป จะแนะนำน้องชายพูดอะไรหน่อยฮะเนี่ยอาจจะเห็นครั้งแรกเจอเป็นครั้งแรก
สวัสดีครับ แค่นี้แหละครับ
ยังไม่ทางการขนาดนั้น
แค่นี้แหละครับ ให้พูดอะไรหน่อยให้พูดอะไรหน่อยก็หน่อยเดียวไงหน่อยเดียว
อาจจะ แนะนำตัวชื่ออะไรทำอะไรอยู่อยู่ที่ไหนมีแฟนกี่คนอะไรอย่างนี้
ก็ ความลับ
ความลับนะฮะ
หลังไม่หลังไม่ครับก็สวัสดีครับชื่ออัศดาพันธ์วิชาติกุลครับชื่อเล่นชื่ออาร์มนะครับเป็นผู้ช่วยสกโดยตำแหน่งแล้วก็เป็นน้องชายโดยสายเลือดครับ ก็ เป็นผู้ช่วยที่ชีวิตผมทำให้เรื่องมันแย่ลงแย่ลงทุกวันนะฮะ
แล้วอีกไม่นานคงจะปลดออกนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากน้องชายด้วยนะครับว่าเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเริ่มทำพิธีการแล้วเดี๋ยวเราลองมาติดตามกันนะว่าในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรแต่ในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการทำบุญนะครับแล้วก็มามอบเครื่องเสียงลำโพงให้กับวัดพระกนีนาถ